ไอซ์อภิชฎา อุ้มท้อง 8 เดือนไร้เงาพ่อของลูก อุ้มท้อง 8 เดือนแต่ยังไร้เงาพ่อของลูก เปิดภาพไอซ์อภิชฎา อวดท้อง 8 เดือนโต้ไม่ได้เป็นบ้านเล็กใคร กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้ที่แฟนๆสนใจหนักมากสำหรับเรื่องราวของดาราดัง ไอซ์อภิชฎาเครือคงคา ที่ออกมาประกาศตั้งครรภ์ผ่าน YouTube ส่วนตัวกับสามีชาวฝรั่งเศส ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้น สาวไอซ์ก็เจอกระแสมากมายเข้าหา ทั้งเรื่องรวยมากติดอันดับมหาเศรษฐีไหนจะเรื่อง สาวไอซ์ตกเป็นบ้านน้อยของสามีคนนี้ ซึ่งสาวไอซ์ก็ใช้ความเงียบสงบทุกอย่างก่อนที่ล่าสุดจะออกมาอัปเดตผ่านงานแรก หลังตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนแล้ว ไอซ์เผยว่าเรื่องคนอยากเห็นหน้าสามีไม่รู้เหมือนกันนะว่า เราจะอยากเปิดเมื่อไหร่ เอาจริงๆ ด้วยความที่ตั้งแต่แรกเรารู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวให้เขาไม่ได้อะไรนะแต่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า โดยส่วนตัวของเราเราไม่ใช่คนลงรูปโพสต์กับแฟนตั้งแต่อยู่วงการมา10 กว่าปีอาจจะมีแค่คนหนึ่ง เพราะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมันแยกกันไม่ได้แต่กับคนอื่น ที่เราเป็นแฟนที่คบกันมาไม่ค่อยมีรูปไอซ์กับแฟนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันคือตัวตนของเราด้วยแล้ว พอกับเขาก็ไม่ใช่คนที่จะชอบถ่ายรูปแต่เราก็ไปไหนมาไหน ด้วยกันเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้คือเซ็นทรัลภูเก็ตถิ่น ประจำไม่ได้ปิดไม่ได้รู้สึกว่าเจอใครแล้วทำเป็นความลับแต่แค่รู้สึกว่าไม่รู้จะโพสอะไร แต่ถ้ามีรูปอะไรพิเศษจริงๆ อยากลงก็จะลงยังไม่มีรูปที่อยากจะลงรูปพ่อแม่ลูกหลังให้กำเนิดลูกก็ต้องดูหน้าเราว่าตอนนั้นเป็นยังไง มันอยู่ในแพ็กเกจของโรงพยาบาลอยู่แล้ว ไอซ์อาจจะไม่แฮปปี้รูปนั้นก็ได้ หัวเราะก็เลยตอบไม่ได้หรือรูปนั้น อาจจะมีอยู่แล้ว แต่เราไม่อยากโพสต์ก็ได้ ล่าสุดใกล้ให้กำเนิดลูกเต็มทีเลย ต้องขอบันทึกหุ่นโค้งสุดท้ายก่อนกำเนิดลูกสาวเก็บเป็นที่ระลึก งานนี้เจ้าตัวสุดภูมิใจท้องโตแต่ไม่มีแตกลาย เพราะประคบประงมอย่างดีเรียกได้ว่าลูกที่จะเกิดมาสวย ตั้งแต่เกิดแบบไม่ต้องสืบแน่นอน รวมถึงแฟนๆต่างคอมเมนต์ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกน้อยในท้องของคุณแม่ไอ้นั้นจมูกพุ่งมากจมูกเป็นสันมาเลยค่ะ